ถึงเรื่องข่าวดีของน้องๆบ้าง
ค่ะ
เพราะอย่างที่คุณ
ถูกต้อง
สินีนาฏได้บอกไปว่าเป็นข่าวดีสำหรับน้องๆที่จะได้อาหารกลางวันครบ
ค่ะ อืม
5 หมู่นะฮะ แล้วก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมาตรฐานกับอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะทางด้านของกระทรวงศึกษาธิการค่ะได้มีการปรับอัตรานะคะ เงินค่าอาหารกลางวันสำหรับน้องๆหนูๆทุกโรงเรียนทั่วทั้งประเทศไทยจะเป็นอย่างไรมาค่ะ มาติดตามกันนะคะ ทางด้านท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็ได้กล่าวว่าขณะนี้นะคะก็เปิดภาคเรียนใหม่ประจำปี 2566 แล้ว ซึ่งสถานศึกษาทุกแห่งเนี่ยได้รับเงินอุดหนุนรายหัวการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเงินอุดหนุนโครงการอาหารกลางวันในอัตราใหม่ค่ะ ที่รัฐบาลได้เพิ่มเงินให้ดังต่อไปนี้ ขอให้สถานศึกษาทุกแห่งนะคะ ใช้งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรมาอย่างคุ้มค่าโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้ ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการการศึกษา การจัดการเรียนการสอน การจัดเรื่องเมนูอาหารกลางวันให้น้องๆเนี่ยได้รับอาหารครบ 5 หมู่ เพื่อสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงตามช่วงวัย ความปลอดภัยในสถานศึกษา และเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดโควิด-19 และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ นั่นก็คือการดูแลน้องๆนะคะ ให้เขามีความสุขที่เขาได้มาเรียนที่โรงเรียนนั่นเองค่ะ